รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สัปดาห์ที่แล้วเราได้รู้จักกับโวยวาย ลักษณะที่อยู่ของรูโวยวาย อุปกรณ์และเหยื่อในการออกตามล่าหาโวยวายกันไปแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เรายังคงตามล่าหาโวยวายที่อ่าวต้นไทร บ้านแหลมพันวา หมู่ที่ แปด ตำบลวิชิต จังหวัดภูเก็ตกันต่อค่ะ แต่ตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้ตกแล้ว ทะเลยามเย็นที่นี่สวยงามไม่แพ้จุดชมพระอาทิตย์ตกที่อื่นเลยนะคะ ก่อนจะไปเริ่มตามล่าหาโวยวายกันต่อ ขอหยุดพักชื่นชมความสวยงามของทะเลยามเย็น ในช่วงตะวันเริ่มทอแสงอ่อนลง นกเริ่มบินกลับรัง ชาวบ้านจูงมือลูกหลานออกมาทำมาหากินริมชายฝั่ง ได้เดินเล่นริมทะเลสูดอากาศบริสุทธิ์ รับสายลมเย็นๆที่อ่าวต้นไทรแบบนี้รู้สึกดีจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ขวัญยังอยู่ที่อ่าวต้นไทรการท่องเที่ยวชุมชนบ้านแหลมพันวาหมู่ที่ แปด ตำบลวิชิตจังหวัดภูเก็ตนะคะ สัปดาห์ที่แล้วขวัญชวนคุณผู้ชมมาตามล่าหาโวยวาย แต่กว่าจะได้โวยวายนะคะ ก็ต้องไปหาเหยื่อของโวยวายก่อนค่ะ นั่นก็คือปูนั่นเองนะคะ เมื่อได้ปูมาแล้วก็ต้องออกตามล่าหารูโวยวายกันอีกค่ะ ซึ่งกว่าจะได้โวยวายมาสักตัวนั้นเรียกได้ว่าต้องใช้ความอดทนความพยายามเป็นความสามารถพิเศษของชาวบ้านที่นี่จริงๆนะคะ ที่มีความชำนาญในการที่จะออกตามล่าหาโวยวายนะคะ เพียงแค่มองปราดเดียวก็รู้เลยค่ะว่าเป็นรูอะไร รูกุ้ง รูปู รูปลานะคะ ส่วนรูโวยวายนั้นนะคะ ก็จะเป็นรูกลมๆค่ะ มีหินแล้วก็มีเปลือกหอยปิดปากรูเอาไว้นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ เราจะออกตามล่าหาโวยวายกันต่อนะคะ คุณผู้ชมพร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ วันนี้ผู้ใหญ่ดาดและลูกบ้านยังคงออกตามล่าหาโวยวายไม่ลดละ ขวัญทึ่งในความสามารถของชาวบ้านจริงๆค่ะ เพราะออกตามล่าหาโวยวายไม่ใช่เรื่องง่าย ถ้าขวัญมาหาเองคงไม่ได้สักตัวค่ะ เพราะไม่รู้ว่าต้องดูลักษณะรูอย่างไร เพราะแต่ละรูที่เจอลักษณะเหมือนกันจริงๆนะคะ แยกไม่ออกสักทีค่ะ ระหว่างรูโวยวายกับรูสัตว์ทะเลอื่นๆ และขวัญก็ลองพยายามโยนเหยื่อลงไปในรูโวยวายแล้วนะคะ ปรากฏว่าเจ้าโวยวายไม่กินค่ะ นั่งรอจนตะคริวกินขาเลยค่ะ ไม่ง่ายเลยสำหรับการตามล่าหาโวยวาย แต่สำหรับชาวบ้านที่นี่ดูเป็นเรื่องง่ายมากค่ะ แค่เดินผ่านก็รู้แล้วว่ารูแบบไหนที่เป็นรูโวยวาย
ส่วนมากถ้าโวยวายนี้ จริงๆ อยากจะนัดมาช่วงเช้านะครับที่ช่วงเช้ามันติดภารกิจกันเยอะมันมันต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้า น้ำน้ำมันจะไม่ร้อนนะครับสิบห้าค่ำสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำหนึ่งสองสามสี่ยังหาได้อยู่นะครับประมาณสี่ห้าค่ำ นะครับสี่ห้าวันจะสามารถหาโวยวายได้แต่อาจจะ หายากนิดหลังๆนะครับเพราะว่าดูวิถีคนที่ว่าเขามาหาเขาจะหาตั้งแต่วันที่น้ำสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำแล้วเรามาหาทีหลังนะครับมันก็จะหายากนิดนึงแต่ทางที่ดีสิบสี่ สิบห้าค่ำหนึ่งค่ำ มาติดต่อมาได้เลยครับผมนี่ขณะวันนี้วันนี้อากาศร้อนนะครับที่จริงถ้าอากาศมันครึ้มๆ ช่วงหน้าฝนนั่นจะหาง่ายกว่านี้ครับผมมันจะมีอยู่ช่วงครับตอนตอนตอนที่หายากๆครับสาเหตุมาจากที่ว่าคนมาหาแล้ว มาเบื่อใช่ครับเอาเอาพวก ปูนขาวหรือว่าเอาไอ้พวกยายาเส้นนะครับมามาเบื่อโดยโดยที่ว่าหลังจากนั้นก็หายไปหายไปพักนึงครับจะหายากมากฝั่งนี้ตอนนี้กลับมามาสมบูรณ์เหมือนเดิมโดยที่ว่า ทางศูนย์อนุรักษ์เขาจะ กำหนดพื้นที่นะครับเป็นศูนย์พื้นที่อนุรักษ์ ห้ามเข้ามาจับปลาในในในหรือว่าสัตว์ทะเลเขาจะห้ามนะครับแต่ว่าแต่ว่าบางพื้นที่ ที่ห่างออกมานิดนึงก็เขาก็สามารถให้ชาวบ้านเข้ามา จับหาได้พวกโวยวายหาหอยอะไรต่างๆนี่มาตกปลาได้แต่บางพื้นที่ที่เขาสงวนไว้เขาก็เขาเขาก็จะสงวนไว้นะครับเหมือนที่อ่าวต้นไทรอ่าวยนแล้วก็อ่าวตังเข็นสามารถชาวบ้านสามารถลงไปหาโวยวายหรือว่าหาหอยหาปูหาปลาได้ครับผม
บังหาโวยวายมากี่ปีแล้วอะคะ
โอ้ยบังอยู่นี่ตั้งอายุ เกิด
ก็เกิดที่นี่เป็นคนที่นี่อยู่แล้ว
แถวนี้
แล้วเริ่มแบบว่าหาโวยวาย
ใช่ใช่
ตอนอายุกี่ขวบคะ
ตอนเด็กๆกันแหละ
เด็กๆเลยใช่ไหมคะ
ครับ
บังรู้ได้ยังไงว่าเป็นรูโวยวายอะบังดูยังไงอะ
มันดูมีมีไอ้นั่นไง มีหินมีอะไร
มีหินอยู่เป็นรูๆอย่างนี้ไปใช่ไหมคะแล้วก็มี
ครับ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  มันเอาหินขึ้นมาอยู่ปากรูวันนี้
อ๋อ นี่มันกินแล้วใช่ไหมบัง
ครับว่ากินแล้วกินแล้ว
มันกินมันก็จะมีหนวดขึ้นมาอย่างนี้นะคะ
อืมอืมอืม
นี่มันกินแล้วนะคะ คุณผู้ชมเนี่ยค่ะเห็นไหมคะขึ้นมาแล้วค่ะขึ้นมาแล้ว
อืมมาขึ้นขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้ว แล้วบังทำไงต่อ
ก็แทงตามมันนี่นี่ตามมันนี่
ในตามัน
นั่นนะ
อ๋อ ทำไมต้องแทงตามันอ่ะบัง
แทงที่อื่นไม่อยู่
อ๋อ นี่นะคะ ลุ้น ลุ้น บังสู้ๆ บัง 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 แล้ว บัง เย้ ได้มาแล้วนะคะ อุ้ยบังเก่งมากเลยอ่ะบัง นี่บังเป็นมือวางด้านนี้เลยใช่ไหมคะ หมึกอีกแล้วจ้ะ โชว์หน่อยทีจ้าบัง นี่ หมึกอีกแล้วจ้า พ่นหมึกอีกแล้วจ้า
จับเลยไม่ไปเลยฟันจับเลยไม่เลยอ่าไม่ไม่
มันพ่นหมึกมันพ่นหมึก
ฮ่า ฮ่าหมดแล้ว
มันพ่นหมึกใช่มันก็จะ มันก็จะเรียวแบบนี้แหละค่ะ ค่ะ หมึกจริงๆตัวนู้นเลยค่ะ นี่นะคะ
เจอรูเจอรูแต่ว่ารูเล็ก
เจออีกแล้วเหรอบ้าง
เจอแต่รูมันเล็ก ตอนเช้านี่ได้เยอะ ถ้ามาหาได้เยอะ ตอนเช้าตอนเช้าน้ำแห้ง
หาได้มากที่สุดนี่กี่กิโล
สี่กิโลห้ากิโล
สี่กิโลห้ากิโลก็คือเกือบเต็มถังนี้เลยใช่ไหม
ก็เต็มเต็มไม่ไม่ไม่จุล้นถังล้นถัง
เลยเหรอ
เมื่อก่อนตัวใหญ่ๆครับ
โวยวายที่จับมาได้นี่ทำไปทำอะไรคะบัง ไปขายไปทำกินหรือยังไง
ไปผัด ไปไม่ไม่บางทีบางก็แทงไปอย่างนั้นนี่นี่ก็ใช่
เจออีกแล้วนะคะบัง
กิน กินจนเบื่อแล้ว
บังบอกกินจนเบื่อนะคะโห
<laughs>
บอกว่าตอนนี้ปัจจุบันโวยวายกิโลละสองร้อยห้าสิบใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมเห็นแล้วนะคะ ว่าวิธีการออกมาหาโวยวายเนี่ย มันต้องแบบใช้เวลามากจริงๆ และรวมถึงความอดทนนะคะ
กินแล้ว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 
ต้องสู้แดดสู้ฝนด้วยเพราะฉะนั้นนะสองร้อยห้าสิบนี่ถือว่าถูกมากๆเลยนะคะ ตอนนี้
กำลังตาจะออกมาแล้วนี่นี่นี่
แต่มัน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 จะมีตาอยู่สองลูก
อื
อืม
โผล่มา
ม
ต้องแทงใต้ ใต้ตานั่นนะครับ ถ้าแทงตรงอื่นมันจะไม่อยู่
เหมือนเราต้องพยายามแหย่เหยื่อไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ให้ใช่พยายามใช้ใช้สมาธินิดนึงดึงดึงพยายามดึงดึง
โอ
มัน้ลงไปแล้วมันรู้ว่ามันลงไปแล้ว
ฉลาดใช่ ลงมันลงไปลงลงไปแล้ว
ใช่มันจะดึงมาตอน
ถ้ามันลงมาแล้วมันจะขึ้นมาอีกไหมอ่ะ
ขึ้นแต่ว่า
ถ้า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 มันมัน
ถ้าเราไม่ดึงเหยื่อออกจากมันนั้นมันก็ขึ้น
กำลัง
รูที่หินแบบนี้แทงยากด้วยถ้าถ้าเป็นช้อนส้อมก็แทง อืม
อาวุธที่บางใช้ในการหาโวยวายคืออะไรบ้าง
ช้อนส้อม
ช้อนส้อม
ช้อนส้อมก็ได้
ช้อนส้อม แบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ช้อนส้อม
ช้อนส้อม
อืม
แล้วก็จะจะมีอีกอย่างที่ที่เป็นเหล็กที่ว่าสองของอันมันเชื่อมไว้
อ๋อที่เป็นเหล็กที่เราเห็นใช่ไหมคะเอออาวุธแค่นี้เองนะคะได้โวยวาย
ใช่ใช่ ใช่ใช่
อืม
เต็มถังเลยค่ะ นี่นะคะ กำลังจะเห็นวิบวิบแล้วเห็นวิบวิบแล้ว ขึ้นมาแล้วนะคะหนวดขึ้นมาแล้ว ต้องใจเย็นมากจริงๆนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะโวยวายกิโลละสองร้อยห้าสิบนะคะ แลกกับความพยายามและความอดทนในการออกมาหากว่าจะได้สักตัวหนึ่งนี้นะคะ นี่ตัวเล็กหน่อยนึงน้องโวยวายน้อย มินิมินินี่นะคะ ขอขวัญจับหน่อยบ้าง ยังไม่เข็ดค่ะหลังจากที่โดนหมึกพ่นไปแล้วนะคะ ยึกยืยยืยยืยหน่อยนึงแต่ก็โอเคค่ะ ได้อีกตัวหนึ่งแล้วค่ะ หนึ่งโวยวายได้โวยวาย เอาละค่ะ ตอนนี้ขวัญจับโวยวายได้หลายตัวแล้ว แต่จริงๆขวัญไม่ได้จับหรอกนะคะ ผู้ใหญ่ดาดกับบังบังเขาเป็นคนจับค่ะ โดยปกติชาวบ้านจะนำโวยวายที่จับได้ร้อยกับอุปกรณ์ที่เตรียมมานะคะ แต่ khongkwan ขอพิเศษใส่ถังละกันค่ะ กลัวมันตายก่อนไปถึงมือแม่ครัว คือรูที่ผู้ใหญ่บอกนะคะ เป็นรูโวยวายแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นรูแล้วจะมีก้อนหินใช่ไหมคะอยู่รอบล้อมรอบ
ใช่ใช่ใช่ มีก้อนหินเปลือกหอยอะไรนี่มันบางทีมันเป็นอาหารของมันบางทีมันื
อ ม
ครับลักษณะอย่างนี้
ก็คือวิธีสังเกตสังเกตแบบนี้ก่อนเลยว่าถ้าเกิดมีก้อนหินหรือเปลือกหอยล้อมๆรอบรูนี่คือต้องเป็นรูโวยวายแน่นอนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ค่ะ ก็จะมีรูแบบนี้อยู่ที่อ่าวต้นไทรนี้แบบเต็มอ่าวเลยใช่ไหมคะ
เยอะเยอะครับเยอะ
นี่ของพี่เขานะคะ ก็เป็นชาวบ้านในชุมชนนี่แหละค่ะ ก็ออกมาจับโวยวายเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ได้เสร็จก็ร้อยเป็นพวงแบบนี้นะคะ นี่สองตัวนะคะ และนี่กำลังเจออีกตัวหนึ่งใช่ใช่ใช่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วพี่ มันหลุดแล้วเหรอคะ มันหลุดแล้วค่ะ ผู้ใหญ่ รอสักครู่ อยู่นิ่งๆรอเลยค่ะ วันนี้ก็จะเห็นว่ามีชาวบ้านในชุมชนนะคะ ออกกันมาหาโวยวายกันเต็มอ่าวเลยนะคะ ที่อ่าวต้นไทรนะคะ ก็ถือว่าเป็นภาพวิถีชีวิตที่น่ารักนะคะ เมื่อเราเดินทางมาที่นี่นะคะ ก็ได้สัมผัสกับนอกจากบรรยากาศสวยๆทะเลสวยๆแล้วนะคะ ยังเห็นในภาพวิถีชีวิตแบบนี้ด้วยนะคะ อย่างที่ผู้ใหญ่บอกนะคะ ว่าใครสนใจนั้นก็ติดต่อกันมาได้นะคะ ที่นี่มีการท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีของชุมชนด้วยนะคะ ก็มาสัมผัสความงดงามชุมชนที่นี่กันได้
ของเรานะครับถ้าถ้าถ้าคิดจริงๆมันเป็นพื้นที่ติดทะเลนะครับแล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวมีมีจุดจุดที่นักท่องเที่ยวสนใจนะครับ เป็นจุดขายนะครับ มันเป็นพื้นที่แหลมปลายสุดอาจจะไม่แหลมเหมือนแหลมกรุงเทพนะครับห่างจากตัวเมืองก็ประมาณสิบห้ากิโลนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่แหลมแล้วก็น้ำ โอบล้อมพื้นที่หมู่บ้านทั้งหมดเลยนะครับจากที่พื้นที่ติดทั้ง บ้านอามะขามหมู่เจ็ดนะครับแล้วบ้านบ่อแร่หมู่หกซึ่งอยู่อยู่ทางฝั่งตะวันตก นะครับจะเป็นพื้นที่ติดทะเลหมดเลยของของของบ้านแหลมพันวานะครับที่ว่าเป็นแหล่งแหล่งแหล่งท่องเที่ยวมีหาดนะครับ มีหาดที่สามารถเล่นน้ำได้นะครับแล้วก็มีนักท่องเที่ยวมา มาใช้บริการเยอะนะครับแล้วก็มีใกล้กับพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำด้วยนะครับมันมันมันเป็นแหล่งของราชการด้วยแล้วก็มีโรงแรม ระดับห้าดาวครับ
ความสนุกของการตามล่าหาโวยวายวันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนร่วมเดินทางของขวัญวันนี้ละค่ะ ถือเป็นการเปิดประสบการณ์ การมาตามล่าหาโวยวายร่วมกันเป็นครั้งแรกกับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ ที่ตามขวัญและทีมงานมาดูวิธีการหาโวยวายแบบดั้งเดิมของชาวบ้านบ้านแหลมพันวาค่ะ วันนี้นะคะขวัญก็มีเพื่อนๆน้องๆนะคะ ที่ร่วมกับขวัญนะคะ มาเปิดประสบการณ์ใหม่ค่ะ มาหาโวยวายกันด้วยนะคะ วันนี้ได้มาเกือบเต็มถังเลยนะคะ บริเวณอ่าวต้นไทรนอกจากชาวบ้านจะออกมาตามล่าหาโวยวายหากุ้ง บางคนก็ออกมาหาหอยที่มีมากบริเวณนี้ด้วยค่ะ
ส่วนมากเขาจะมาหาโวยวายครับแล้วก็จะมาหามาหาหาหอยด้วยนะครับมาหาหอยมันจะมีหอย ที่ ที่ที่เราสามารถกินได้พวกหอยแครงหอยอะไรอย่างเงี้ยครับมันมันมันจะมีอยู่ด้วย
ระหว่างที่เราหาปูนะคะเราก็จะเจอนี่นะคะ ผู้ใหญ่บอกว่ามันคือหอยลิ่มนะคะ หายากด้วยนะคะ เวลาจะทานก็ต้องเอาไปต้มก่อนนะคะ แล้วค่อยไปยำใช่ไหมคะ นี่ ด้านหลังและด้านหน้า ระหว่างที่หาโวยวายนะคะ บริเวณนี้ก็จะมีนี่ค่ะ ปลิงทะเลอย่างที่เห็นนี่ตัวดำมากเลยนะคะ นี่ นี่นะคะ ปลิงทะเลค่ะ อีมันก็จะหยุยๆเหมือนอีกแล้วค่ะหยีๆหยีๆหน่อยนึงนี่นะคะ ดำเมี่ยมเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็หากันมาตั้งแต่ช่วงบ่ายกินแล้วเหรอคะ บางบอกกินแล้วนะคะเราหากันมาตั้งแต่ช่วงบ่ายนะคะจนถึงตอนนี้นะคะ บอกเลยว่าขวัญเหนื่อยมากแปลว่าพี่เขาต้องอดทนมากในการหาโวยวายแต่ละวันใช่ไหมคะ อ๋อเห็นแล้วบางขึ้นมาแล้วคุณผู้ชมค่ะขึ้นมาแล้วนะคะ ออกมาแล้วคุณผู้ชมคะ ก็คือต้องนั่งพอเราแหย่เหยื่อลงไปในรูแล้วนะคะเราก็ต้องนั่งรอสักพักหนึ่งค่ะถึงจะเนี่ยค่ะมีโวยวายติดออกมาแล้วแล้วบางก็จะต้องรอจังหวะที่ให้เห็นตาก่อนนะคะถึงจะใช้อุปกรณ์ของบางก็คือส้อมนะคะจิ้มลงไปนะคะวันนี้ขวัญตื่นเต้นมากๆเลย นี่นะคะ โหบังสู้บังดึงขึ้นมา โอ้ กระจายเต็มหน้าขวัญเลยค่ะหมึกได้มาแล้วนะคะ นี่นะคะ คุณผู้ชมคะที่เห็นอยู่นี่ก็คือ โวยวายนะคะนี่ค่ะ ออกมาก็โวยวายจริงๆนะคะ ที่ชื่อนักท่องเที่ยวนะคะตื่นตาตื่นใจนี่ค่ะ และด้านหน้าขวัญนี้ก็คือนอย่านะคะ หรือว่าโวยวายนั่นเองนะคะ เมื่อสักครู่เราก็ไปหาโวยวายกันที่ทะเลมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในกระทะเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เป็นเมนูอะไรคะมะ
อ่า มานอย่าครัวจ้ะ
นอย่าคั่วนะคะ ก็คือเนี่ยนำมาลงกระทะแล้วก็ผัดผัดนะคะ ก็จะมีใส่โวยวายลงไปนะคะ
นอย่าครัว
ก็จะมีแล้วก็มีพริกมีตะไคร้นะคะ แล้วก็เติมกะทิหน่อยนึงใช่ไหมคะมะ
หัวกะทินิดหน่อยจ้า
ตอนนี้ต้องบอกว่ากลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ แล้วขวัญก็หิวมากๆด้วยชิมได้เลยเหรอคะมะ
ชิมได้นะจ๊ะชิมได้จ้ะชิมชิมดูจ้ะได้จ้ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวชิมให้ดูนะคะ
ช้อนได้
นี่นะคะ
หน่อยนะจ๊ะ
ต้องแบบน้ำดำแบบนี้นะคะมะ
จ้าอร่อยจ้า
กลิ่นหอมมากค่ะ
กินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยนะจ๊ะ
อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ
อร่อยจ้า
หิวเลยค่ะมะ เดี๋ยวรอเราไปทานกับข้าวสวยนะคะ
แป๊บเดียวนะจ๊ะเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ มันกรึบกรึบไหม ร้อนนะจ๊ะ อร่อยแล้วหอมแล้ว
มันร้อนอยู่ อร่อยมาก อร่อย
จ้าไม่เค็มใช่ไหมจ๊ะ โอเคไหมคะ
อืม มันจะกรึบๆ หนึบ
คาวไหม
ๆ ไม่คาวค่ะ นี่นะคะ วันนี้ขอเป็นลูกมือมะนะคะ ช่วยมะผัด
จ้า
มะบอกว่าผัดไปเรื่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะมะ
จ้า จ้า
เพื่ออะไรคะ เพื่อให้
น้ำมันจุกจิกมันจะเออรสชาติมันจะอร่อยจ้า
อืม คือต้องให้คลุกคลิกกว่านี้หน่อยนึงนะคะ
จ้าจ้า น้ำเยอะไม่อร่อย
ต้องเรียกว่าเป็นเมนูคั่วโวยวายน้ำคลุกคลิกนะคะคุณผู้ชม
น้ำเยอะไม่อร่อย จ้าเดี๋ยวคนกินแล้วมันจะโวยวายว่ามันไม่สุกอ่ะ
<laughs> อ๋อโวยวาย กินโวยวายแล้วต้องโวยวายด้วยนะคะ นี่ถ้าอยากทานโวยวาย คั่วโวยวายน้ำคลุกคลิกแบบนี้นะคะก็ต้องมาที่นี่เลยนะคะหมู่แปดตำบลวิชิตที่แหลมพันวานะคะติดต่อผู้ใหญ่ดาได้เลย
ใช่ใช่ จ้า จ้า
ก็จะได้มาสัมผัสกับความอร่อยแบบนี้อย่างที่ขวัญได้เจอในวันนี้นะคะ ตอนนี้นะคะก็สุกพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ก็ตักใส่จานได้เลยนะคะ นี่กลิ่นหอมมาก ซึ่งม้าบอกว่าส่วนที่อร่อยก็อยู่ตรงหัวนี่นะคะ นี่หัวแบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วพร้อมเสิร์ฟนะคะ จานนี้ใส่หัวไปหน่อย นี่ เดี๋ยวจะมาชิมให้ดูนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างนี่นะคะ นอย่าหรือโวยวายนั่นเองนะคะ มาบอกส่วนที่อร่อยก็คือส่วนหัวนี่นะคะ อร่อยจริงๆนะคะ จะมีเผ็ดเพราะว่าใส่พริกไปด้วย แล้วก็มีกลิ่นของตะไคร้นะคะ แล้วก็กะทินิดหน่อยนะคะ รสชาติก็จะแบบอร่อยกลมกล่อม แล้วก็กรึบๆเนื้อโวยวายนั่นเองนะคะ ก็จะแบบรสชาติดีมากๆเลยค่ะ หลังจากที่เมนูคั่วกะทินอย่ายกมาเสิร์ฟที่โต๊ะแค่ชั่วพริบตาจริงๆนะคะ นอย่าในจานก็กลายเป็นวิญญาณไม่มีตัวตนไปแล้วค่ะ เพราะทุกคนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อยมาก รสชาติดี เนื้อแน่นหนึบ หวานอร่อยจริงๆค่ะ จนอยากจะออกไปจับนอย่าหมึกสายโวยวายมาทำเป็นเมนูเด็ดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
หมู่บ้านนะครับมันเป็นหมู่บ้านโอท็อปนวัตวิถีด้วยนะครับแล้วก็จะมีพื้นที่ ส่วนมากจะเป็นคนพื้นที่ของคนมุสลิมนะครับแล้วก็วิถีของมุสลิมนะครับแล้วก็ถ้าหากว่า สนใจมาเที่ยวนะครับอาจโรงแรมมันอาจจะมีหลายราคาทั้งราคาสูงแล้วก็ถึงราคาต่ำต่ำๆก็มีนะครับเอ่อ ท่านสามารถมาเที่ยวนะครับมาเที่ยมมาเยี่ยมชม สถานที่ท่องเที่ยวของภูเก็ต บ้านแหลมพันวาได้โดย ผ่านทางอีเมลนะครับแหลมพันวานวัดวิถีนะครับติดต่อมาได้นะครับทางผู้ใหญ่นะครับถ้าหากว่าสนใจที่ว่าจะมาลงเรื่องเอ่อเกี่ยวกับ วิถี มุสลิมแล้วก็วิถีการหาทะเลหาปลาในทะเลตกหมึกหาโวยวาย ต้องติดต่อมาล่วงหน้าครับนะเพื่อจะได้นัดกันแล้วก็พาไปไปทำกิจกรรม ภายในหมู่บ้านครับผม
วันนี้เป็นอีกหนึ่งทริปการเดินทางที่ขวัญรู้สึกประทับใจในความน่ารักของผู้คนในชุมชน มิตรไมตรีที่หยิบยื่นมาให้แม้เป็นการพบเจอกันครั้งแรก แต่รู้สึกคุ้นเคยและเป็นกันเองมากค่ะ โดยเฉพาะผู้ใหญ่ดาดและบางๆนะคะ ที่นำออกไปตามล่าหาโวยวายกันในวันนี้ค่ะ นี่คือการท่องเที่ยวชุมชนบ้านแหลมพันวา หมู่ที่ แปด ตำบลวิชิต จังหวัดภูเก็ต ใครอยากมาสัมผัสวิถีชีวิตความน่ารักของผู้คน และธรรมชาติแบบขวัญหยิบมือถือโทรนัดกับผู้ใหญ่ดาดได้เลยค่ะ แล้วคุณผู้ชมจะรู้ว่าการออกเดินทางมาตามล่าหาโวยวายด้วยตัวคุณเองนั้น ได้จับโวยวายขณะเกรี้ยวกราดโวยวาย เป็นความรู้สึกตื่นเต้น ยื้อยื้อหยืดหยืดแค่ไหน ต้องมาลองด้วยตัวเองค่ะ แล้วคุณผู้ชมจะเข้าใจว่าโวยวายทำไมต้องโวยวายค่ะ และทั้งหมดในถังนี้ที่ขวัญถืออยู่นี่นะคะ ก็คือโวยวายที่เราหากันมาได้ในวันนี้นั่นเองนะคะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะมาแบบ เปิดประสบการณ์ใหม่หรือว่ามาสัมผัสกับวิถีชีวิตชุมชนแบบนี้นะคะ มาหาตัวโวยวายนี่ที่เพิ่งได้มา อย่างขวัญในวันนี้นะคะเดี๋ยวขวัญเอาขึ้นมาให้ดูนะคะ ตอนนี้ เหนียวแน่นมากเลยนี่นะคะ แบบนี้ก็มากันได้ที่หมู่ที่แปดตำบลวิชิตที่แหลมพันวาแห่งนี้นะคะมาพบกับความน่ารักของชาวบ้านที่นี่นะคะ รวมทั้งมาสัมผัสกับภาพความน่ารักนะคะ ได้มาดูวิถีชีวิตของชาวบ้านนะคะ ที่ยามเย็นในช่วงที่ สิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำหรือหนึ่งค่ำนะคะ ชาวบ้านก็จะออกกันมาหาโวยวายแบบนี้นะคะ ซึ่งก็จะต้องใช้เวลาและก็ประสบการณ์จริงๆนะคะ ถึงจะได้โวยวายแบบนี้มาให้เราได้เห็นกันในวันนี้นะคะ รวมทั้งวันนี้นะคะเนื้อตัวก็จะเลอะเทอะมอมแมมนิดนึงนะคะ เพราะว่าหมึกของเจ้าโวยวายนี่แหละค่ะ สำหรับใครที่ต้องการมาสัมผัสกับความสวยงามของทั้งธรรมชาติวิถีชีวิตชุมชน รวมทั้งได้มาหาโวยวายอย่างขวัญในวันนี้นะคะ ก็เดินทางมาได้ที่หมู่ที่ แปด ตำบลวิชิตที่แหลมบ้านแหลมพันวานั่นเองนะคะ หรือว่าจะติดต่อมาทางผู้ใหญ่ดาดก็ได้นะคะ อย่าลืมมาท่องเที่ยววิถีชีวิตชุมชนที่นี่กันนะคะ วันนี้ขวัญลาไปพร้อมๆกับน้องโวยวายนะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม